อะไรเจ๊ วันนี้ จุก กูตีนกูเหรอ เปลี่ยนมารับในนี้ก็ได้ครับให้ค่ะรับพิกกี้ TikTok นี้ขึ้นช่อง FC ใหม่นะคะพี่กี้หนูชอบเสียงพี่เสียง ภาษาไทยปากเป็นอะไรปากเป็นอะไรปากเป็นสันนิบาต แล้วโอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ขอบคุณค่ะ เฮ้ย หล่อ โอ้ยหล่อเลย หล่อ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  โอ้ my god โอ้ย ดีมากอ่ะขอบคุณนะคะ ว้าว เอาลอยปะ ใช่เอาลอยอ่ะพร้อม ยั่วแฟน อุ้ยกิโมโนฉันจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นฉันรู้สึกฉันได้กลิ่นไอ ของซากุระที่เบ่งบาน ใครบ้าคะไปดูซากุระตอนกลางคืนวะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีเอาคนละเพลง อุ้ยหล่อมากหล่อมาก smart สแมนแตน เอาวะ เอาวะสองสีวะไอ้ยะ อู้ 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 เอ้ย Oh my god หล่อหล่อมากหล่อมาก อุ้ย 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 แบนมาก นี่ครับพี่ผมหาแอคพี่ไม่เจอครับพี่กี่ อ้าว กูอ่านออกเฉย เดี๋ยว อะไรเนี่ย Oh my god ชุดนี้สวยเดี๋ยววับเติมมาเปพี่อีก เดี๋ยวไปเติมมาเปพี่อีกโอ้ วิ หล่อ ใช่ค่ะพี่กี้ยักษ์ออกช่อง อ่านออกอีกแล้ว อะไรไม่รู้ส่งไปก่อน